พายุถล่มต้นกล้วยล้มเป็นแบบนี้นะครับ เราแก้ปัญหาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ฝนเมื่อคืนนะครับ พร้อมกับพายุถล่ม มาแบบถล่มทลายนะครับทำให้ต้นไม้ที่อ่อนแอต้องล้ม นะครับ ล้มขวางเส้นทาง ของถนนก็มีนะครับ พี่น้องหลายจุด แต่วันนี้ในสวนต้นกล้วยก็ล้มเหมือนกันนะครับ ก็พี่น้องเราก็มาแก้ปัญหานะครับ มาดูว่าเราแก้ปัญหาแบบไหนนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิธีการแก้ปัญหานะครับ เราใช้ ไม้ค้ำนะครับพี่น้อง ในส่วนที่ล้มลักษณะนี้นะครับ เราดูว่า แก่นเขาหักไหมนะครับ นี่นะครับหากว่าแก่นหักลักษณะนี้นะครับ เราก็ตัดตัวนี้นะครับ ไปกินเลยนะครับตัด อันนี้ ยัง นี่แหละครับยังเป็นดอกของกล้วย นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับเราใช้วิธีใช้ไม้มาค้ำชั่วคราวก่อน เพราะว่าไม่มีไม้งาม นะครับ ก็ล้มประมาณ 5-6 ต้นแหละครับ อย่างนี้ก็กล้วยไข่ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมนะครับรับต้นเตี้ยนี่รอดนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ กล้วยไม่สวยเท่าไหร่แต่ ก็เจ้าของได้กินตลอดนะครับ พี่น้องครับ เราปลูกกิน นี่แหละครับ เราก็ได้กินตลอดนะครับ ไม่ต้องซื้อเขา อันนี้ก็แก้ปัญหาแบบนี้ก่อน การค้ำในค้ำตรงนี้นะครับ พี่น้องเนี่ยค้ำตรง นี้นะครับเขาจะอยู่ หากค้ำตรง ลำต้นแบบนี้มีสิทธิ์หักอีกนะครับ แต่เราไม่มีไม้นะครับ พี่น้อง เราไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ ก็จากช่องสุดาฟาร์ม นะครับ คลิปนี้ก็พายุถล่มขย่มกล้วยเมื่อคืนนะครับ ก็เลยทำให้กล้วยล้มระเนระนาด ก็เลยแก้ปัญหาวิธีนี้ก่อนนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ